วันนี้เราอยู่ที่งานกาแฟว่ะ ก็คือวันนี้กะว่าจะกินกาแฟจนไม่หลับไปนอน เพราะว่าจะทำงานตอนกลางคืน เดี๋ยวมาดูกันว่าที่งานเนี้ยมีอะไรกันบ้าง
อย่างที่บอกนะคะว่าในงานนี้เนี่ย
เพราะว่ากาแฟเยอะมากร้านกาแฟเยอะมาก
ร้านกาแฟ ร้านขนมอะไรดีๆเยอะมากนะคะเดินกันให้ครบทุกโซนทุกจุดเลยนะคะ
ร้านนี้ก็น่ากินนะ แล้วก็จะมี
เดี๋ยววันนี้เราเดินตรงกลางก่อนนะคะตอนนี้เรา
32 Bar X
เดินจากโซน
อันนี้ก็ดี
garden นะคะเข้ามาด้านในกันแล้ว
กินร้านไหนก่อนดีอ่ะ มันเยอะมากเลยอ่ะ
โซนตรงกลางเรียกว่าเป็นโซนตรงกลาง
อุ้ยอันนั้นสุดทาง
นะคะสวัสดีค่ะพี่เล็ก
ก็คือมากับพี่สาวแล้วก็เพื่อนๆ
พี่เล็กค่ะ
สวัสดีครับพี่ดาวครับผม
พี่หลินได้อะไรมากิน อ๋อได้นมมา
ร้านนะคะวันนี้อยู่คนเดียวเหรอ
ได้อะไรมากินนม
มี
อร่อย
ผู้ช่วยอีกหนึ่งครับ ใช่ก็กาแฟส้มสูตรแชมป์วันสุดท้ายเราขน
อร่อย
อ่ะทำไมอ่ะ
มากัน
อร่อย
จุกๆครับ
อยากกินร้านไหน
ตักเสิร์ฟ
ไม่รู้
ได้หยุดเลย
อ้าว
มัน
มี
อยากให้ลองนะกาแฟส้มสูตร
กาแฟเป็นหลักอ่ะ
กาแฟเป็นหลัก
แชมป์ร้านนี้
ข้างหลังเลย
เราเปิดคลิปไปแล้วด้วยว่าเราจะกินกาแฟ แต่เมื่อกี้ดูดนมไปแล้ว
blend มาหลายสายพันธุ์
ร้านไหนเราเอาร้านไหนกาแฟอ่ะ
จนมาเป็นน้ำส้ม
ร้านไหน
แล้ว
มันน่ากินทุกร้าน
เติมความหวานใดๆนะคะ
อันนี้ดูคนเยอะ
ธรรมชาตินะได้วิตามินซีแบบเต็มๆรวมถึงเขายังมีการคัดเลือกเมล็ดกาแฟ
คนเยอะเท่ากับ น่ากิน ถึงจะ
ให้มันเข้ากัน จะอยู่ซ้ายฝั่งแมคโดนัลล์นะคะฝั่งบันไดเลื่อน
ก็ได้แชมป์มา
มีเมนูไหนแนะนำไหมคะ
ทั้งเมนูร้อนเมนูเย็นนะครับ
signature
ส้มสุดท้ายด้วย
Signature ของเราจริงๆจะเป็นตัว concentrate ครับ
นะครับผมก็อยากจะรับทานอีก
เป็นกาแฟ Dutch ครับ
วันนี้หอมมาก
สกัดเย็นทั้งหมดเลย
อยากมาลอง
ปลากาแฟดำ
ใช่ครับ
ป๊า
นอกจากนี้ยังมี
ด
ปลาเข้มเลย
เมล็ดกาแฟชงสายเมา
อะไรอ่ะ
วิสกี้บรันดีรัมไวน์ใครชอบดื่มกาแฟแล้วแบบกลิ่นอายของมี
White Dutch ครับ จะเป็นกาแฟ concentrate nutty เอาไปผสมกับนมครับลูกค้า
เอาอันนี้ก็ได้
ความเป็นแอลกอฮอล์
เอาไว้
อยากจะ
มันใช้เครื่องนั้นทำเหมือน
ดัสอะ
เลือกได้เลยครับ
กันปะ หรือว่าแค่โชว์เฉย
เผื่ออยากทานตัวที่แบบ
จะเป็น drip เย็นครับ
drip เย็น
ก็เอามาทั้งสอง
หรือจะเป็น drip เย็นดีครับ
ชอบ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็น
ไปถึงกินเหรอ
ใช่ครับเบาๆลงไปหน่อยดีไหมครับ
มัทฉะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยมี
ลอง
อันนี้อะไร
ติดไว้นะฮะ
เปิดดมดูก่อนก็ได้ครับ
จัสมินเหรอ
ถึงออกบูธที่ไหนเนี่ยก็จะมีลูกค้า
โอ้จัสมินจริงด้วย
กับกองทัพชีสเค้กนะคะ
กลิ่นอันนี้กลิ่นจัสมิน
มีทั้งเลมอนชีสเค้กบลูเบอรี่ชีสพายนะคะคาราเมลแมคคาเดเมียชีสเค้กนะคะจะเป็นตัว
หอมอยู่ แล้วทำไมเราไม่วางกล้อง
original นะคะ
โอ้
รวมไปถึงเขายังมี
อันนี้หอมกว่า จัสมินจัสมินดีกว่า
บานอฟฟี่พายนะคะ มีสตรอเบอรี่ shortcake นะคะมีตัวองุ่น
อันนี้กลิ่นเข้ม ระดับหนึ่ง
shortcake นะคะ มี coconut cake cookie and cream cake แล้วก็ตัวอันนี้นะ
จัสมินหอมนัวนัวหอมละมุนกว่า คืออันนี้เขามีกาแฟให้ดมแบบเยอะมากเลย
ฮอตมากๆนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้าย
อันนี้พานามา
ช็อปได้เลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มาแล้วนะคะแต่ร้านวาระเนี่ยนะคะ
กา แฟกลิ่นพานามา
สามารถไปได้เลยเขาอยู่ที่ลาดแถวสมุทรสาครนะคะ
อันนี้ก็หอม พานามาก็หอม
ก็จะมี
เอาจัสมินนะคะ
ก็ สามารถเดินมาช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ
เท่าไหร่คะ
วันนี้จุกนะคะแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้อะไรนะคะ
ก็ราคาเนี่ยเริ่มต้น 100 บาทเท่านั้นเอง
อันนี้จะเป็น Black Dutch Coffee ครับ
อันนี้ Black Dutch แล้วเดี๋ยวเราจะนั่งดูเขา
นะคะ
drip กาแฟเย็นกัน เพราะว่าสั่งกาแฟเย็นไปด้วยหนึ่ง ขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นตัวสกัดเย็นเมื่อกี้
แต่ปกติก็อยากแนะนำอยู่แล้วเพราะว่าเขามาในรูปแบบใหม่นะแต่ว่าวันนี้นะคะเดี๋ยววันนี้ต้องมาซ้ำให้ได้นะคะใครที่เดินอยู่ในงานแล้วนะคะได้ยินแบบนี้แล้วอยากลอง
หอม เปรี้ยวนิดหน่อย
มาได้เลยที่หอมัตตบะนะคะ
ไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวแบบ
จะอยู่ที่ซอยตรงกลางเลยนะคะ
ไม่ได้เปรี้ยวโดด
มีให้เลือกหลากหลายไส้เลยทั้งหวานและคาวนะคะมาเลือกลองกันได้เลยนะคะที่หอมัตตบะนะคะและร้านต่อมา
เป็นความเปรี้ยวที่อร่อย อันนี้ตัว ดัช เมื่อกี้
วันนี้ของหมดแล้วจะมีมาเติมไหมคะ
อันนี้จะเปรี้ยวน้อยกว่าเมื่อกี้ แต่อันนี้เป็นแบบกาแฟธรรมดา สีต่างกันนิดหน่อย อันเนี้ยจะสีออกอ่อนกว่า ตัวสกัดเย็นอันเนี้ยมันจะเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวชัดกว่าอันนี้ กลิ่นก็ชัดกว่าด้วย อันนี้อร่อย แต่สีก็ไม่ต่างกันเลย <laughs> กินแล้วก็มาหาของกินต่อ เมื่อกี้คือเดินผ่านโซนกาแฟมา อันนี้เราจะมาเข้าสู่โซนขนมแล้ว จริงๆร้านช็อกโกแลตเมื่อกี้คือน่ากินมาก แต่ว่าคนมันเยอะอะไว้รอคนซาซาละกันเดี๋ยวเราค่อยมา
เนี่ยมารอฟังกันได้
ร้านนี้อะไรอ่ะ อันนี้จะเป็น
ของร้าน
ชาพีช ชาพีชก็ดี
ด้วยนะคะ
ก็หอม ก็อร่อย
ชานะบอกเลยว่าร้านเนี้ย
นี่คุกกี้
กับร้านชาสุขใจนะ
ร้านคุกกี้ก็มี
นะคะเป็นชาที่แบบ
อันนี้จะเป็นอันนี้ร้านคุกกี้
คัดสรรมาอย่างดีเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าสรรพคุณของชาแต่ละตัวนะ
คือร้าน
เป็นยังไงบ้าง
ที่เขามาตั้งอ่ะ มันไม่ได้มีแต่กาแฟ มันมีพวกขนม นม เค้ก ก็คือเครือเบเกอรี่อ่ะ กาแฟร้านเมื่อกี้ก็คือยังอยู่ในนี้อยู่เลย คืออันนั้นชอบมาก ชอบทั้งสองอัน โอเค นี่ร้านนี้มีทีรามิสุด้วย พุดดิ้งไม่ใช่ เจ้าแรกเจ้าดัง อันนี้ก็คือก็น่ากิน ของกินเยอะมาก ทุกคนจำชื่อร้านเอาไว้และไปหาร้านกันได้ มี Coffee Ground อันนี้โตเกียว อันนี้น่าจะเป็นชาเขียว ชาเขียว อันนี้ชาเขียวเยอะมาก อันนี้ก็ชาสุขใจ อันนี้ก็เป็นชา
ได้นะคะ
นี่
ด้านนี้นะคะ
เจนนี่ coffee latte อันนี้
นะคะ
เต็มด้วยช็อกโกแลตมีช็อกโกแลตเยอะมาก
แล้วก็รวมไปถึงยังช่วยดับกลิ่นต่างๆได้ด้วย แล้วก็
โหแต่คนก็เยอะมากเช่นกัน
ตากแดดก่อน เอาไปใส่ภาชนะตากแดดก่อนเพราะว่าตัวนี้นะคะมันเป็นกากกาแฟที่ใช้จากร้านมันชื้นใช่ค่ะไปใส่ดินได้เป็นปุ๋ย
กาแฟ ใช่ไหม
เอาบราวนี่คุกกี้สองค่ะได้ค่ะ
อืมใช่ ไส้เยิ้มๆแน่นๆ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ แบบน่ากินทุกอันเลย ไปดีกว่า